สองเจ็ดลองตรวจสอบชีพจรเป็น ชีพจรยัง ทำงานอยู่หรือไม่เป็น
ลงทำงานอยู่ลงทำงานอยู่
ครับ
อ่าขออนุญาตพวกหก ลูกชายที่วัดพิพิธเทศ ห้างวัดประยุทธ์ถูกต้องไหมครับหมู่บ้านซีเบกเข้ามาเลย
ขอลูกข่ายหนึ่งนายครับลูกข่ายที่เกิดเหตุหนึ่งนายออกมารับโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลที่หมายว่าแปดรับใต้ถูกต้อง
เอาอ่ะเข้าได้เลย อ่า หน้าวัดพันเนี่ย
ตอบเป็น
จุดหนึ่งไหวไหม
โรงพยาบาลสวัสดิ์นะเป็น
สี่สองไปชลบุรี
กินยาอะไรพี่
ยานอนหลับ
กินไปเยอะเหรอครับ
หมดหอมั้ง
เป็นไงบ้างตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง
ยังนอนอยู่
อ๋อใส่รองเท้า
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนชุดอยู่ เรียบร้อยก่อนยานอนหลับ เออ กินยานอนหลับลงไปดูเลยอืม
คะ
ยังอยู่
อยู่นะ
โอเค
มีไหมพี่บัตรเขามีอะไรบ้างค่อยๆคิดค่อยๆคิดกระเป๋าเขาอยู่ไหน
ไม่ต้องรีบ
เออ
ใจเย็น
เย็นไม่ต้องโวยวาย
ไม่เป็นไรหรอกไม่
ไม่แน่หรอกไม่รู้หรอก ยาลำบากครับเรา
พี่แล้วแล้วชีพจรเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับ ยังปกติดีแต่แต่กินยาเกินขนาดแค่นั้นนะครับ
เกิน
กินยาเกินขนาด
ถ้าไม่ถ้าไม่มาก็ไม่แน่หรอก
ไม่แน่เดี๋ยว
อันตราย
อันตรายครับแต่ตอนนี้ปกติอยู่
เอาไปนู่น หัวไปนู่น
พี่เรียบร้อย
หนึ่งหนึ่งห้า
อืม แบบไหม เอาดูขาดูขาดูกันดึง
หนึ่งสองสาม
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยววาง
หนึ่งเด็ก โอเค
พอ
เอาเข็มขัดมา
พอดี
เอานิดนิดนิดเอานิดนิด
อ่า
ใช้หมอนไหมใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
สไลด์ขึ้นข้างบนหน่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องพอแล้วพอแล้ว
พอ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 
เข็มขัดอะ
เข็มขัด แล้วลูกนี้มันเปิดได้อย่างเงี้ยเอาได้เปล่าอ่ะ
จะมาอยู่เพื่อนเขา
แล้วความดัน
ครับผม
ไม่มีรอง
อะไรนะ
คุณคะ
ตุ้มไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้หลับหลับ
หลับยาวนี่กินยาเยอะ
ไม่ไม่มี
ยังหายใจอยู่
โคน
รักษาตัวไปต่อ
หลับแต่บ้านตาตอบสนองอยู่
เอาไปเถอะลงมาดีกว่าปลอดภัยดี
ไม่เอาก็คือถ้าถ้าเราปลุกไม่ตื่นเราต้องเอาแอบบ้านนะไม่งั้นพวกผมจะโดน
โอเค
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอยสติใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ขอบคุณที่มาเร็วแป๊บเดียวพอดีพี่จะไปทำงานต้องย้อนกลับมาไงมาดูก่อน
พี่แล้วตอนปลุกแล้วเขาปลุกได้ไหมมีมีตอบสนองบ้างไหมครับ ตอนนั้น
ไม่รู้
ไม่มีเลย
อ๋อพี่มา
เคาะประตูก็ยังไม่ได้ยินเลย งัด
พี่แล้วเขากินยาเขาไปเยอะกี่เม็ดอะพี่
ไม่รู้ว่าผมเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
เขาเขาทำไมถึงต้องกินยายานอนหลับอะครับ
ก็ในถุงนั้นมันเหลืออยู่สามสี่เม็ด
เขากินเพื่ออะไรอะพี่หมายถึง
ก็หมอก็ให้มากิน
อ๋อ
นอนหลับเนี่ยทีนี้
กินเยอะ
คงล่อไปแล้ว
ครับเขายังไม่ได้นับ
เป็นสิบได้ไหมพี่
ผมว่าน่าจะได้นะ
ได้นะครับ
เราอยู่ที่ว่าหมอให้มาเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
มันจะหักล้างกันได้ไหม
ครับ
ใหญ่อยู่ที่ที่
ครับพี่ครับครับเขาหมายถึงเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ยเหรอเป็นถึงต้องกินนะครับพี่
ไม่แน่ใจ
ครับพี่
ไม่ได้
บาง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่า